ก็วันนี้มายื่นข้อเสนอให้ประธานคณะกรรมการเจรจาฝ่ายไทยนะครับ ว่าเรายังไม่เห็นด้วยที่จะเร่งเจรจา JBC ในโอกาสนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยในการเจรจาเพียงแต่ว่าขอให้เลื่อนการเจรจา JBC ไปก่อน เพราะก่อนหน้านี้มีการประชุม GBC นะครับเมื่อวันที่ 10 กันยานะครับมีข้อตกลง 3-4 ข้อนะครับเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชา เรื่องของการที่กัมพูชาต้องถอนทหารรวมทั้งอาวุธหนัก เรื่องของการปราบแก๊งสแกมเมอร์รวมทั้งการฟื้นฟูพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้ว ประชุมไปเมื่อวันที่ 10 กันยาเนี่ย ยังไม่มีการปฏิบัติที่เป็นจริง นะครับฝ่ายกัมพูชายังไม่ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด ไม่เก็บกู้ไปเท่าไหร่นะครับ มีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มด้วยนะครับ ไม่ถอนกำลังทหารด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการประชุม GBC ไปแล้วไม่เกิดการปฏิบัติ นะครับ เราจะมาเร่งเจรจา JBC ไปทำไมครับ ต้องมีสภาพบังคับให้กัมพูชาเนี่ย สามารถปฏิบัติได้จริงก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงบอกว่า JBC มันจะกลายเป็นเงื่อนไขที่ไปรองรับว่าพฤติกรรมของกัมพูชาที่ผ่านมา ปฏิบัติชอบแล้วด้วยการยิงปืนใหญ่ใส่พลเรือน ยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขแบบนี้เราควรจะทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการหรือกดดันรัฐบาลกัมพูชามากกว่านั้นนะครับ รวมถึงท่าทีที่นายกกัมพูชาเนี่ยออกมาปฏิเสธไม่เคยมีความจริงใจในการเจรจาหยุดยิง รวมถึงข้อกล่าวหาที่ว่าไทยใช้อาวุธเคมีในการไปโจมตีกัมพูชา แล้วประกาศระดมทุนนานาชาติเพื่อไปล้างพิษ สารเคมีนั้นอ่ะ พฤติกรรมของกัมพูชาเหล่านี้ไม่เคยเคารพประเทศไทยเลย และไม่เคยเคารพการประชุมระหว่างไทยกับกัมพูชาเลย ดังนั้นในการประชุม JBC วันนี้มันเหมือนไปสแตมป์ความผิดหรือความหลอกลวงของกัมพูชามากกว่า
แต่วันนี้การประชุมมันมีเป็นวาระพิเศษที่จะเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของบ้านหนองจานหนองยะแก้ว กับการชี้แจงว่าเราจะมีการสร้างรั้วเรามองยังไง
คือบ้านหนองจานหนองยาแก้วควรกดดันไปมากกว่านี้นะครับรวมถึงการสร้างรั้วคุณจะไปสร้างรั้วได้ยังไงครับในเมื่อเขาวางทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนอยู่นะครับปฏิบัติการแรกที่เริ่มต้นเพื่อแสดงความจริงใจก่อนคือต้องทำตามมติที่ประชุม GBC คือให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนค่อยมาพูดคุยถึงการสร้างรั้ว
แต่ในการประชุมวันนี้ก็ยังยืนยันว่าจะยึดหลัก4ข้อเหมือนเดิม
เราก็ขอทักท้วงนะครับในฐานะคนไทยขอทักท้วงไปก่อนว่าวันนี้มีการประชุมทั้งสองที่นะครับ JBC ที่ไทยและ JBC ที่มาเลเซียนะครับผมว่าถ้ายังประชุมดื้อดึงกันอยู่แบบนี้นะครับมันจะกลายเป็นว่าที่ประชุมน่ะใช้เวลาการประชุมเพื่อถ่วงเวลาการปฏิบัติ นะครับเราควรบังคับให้เกิดการปฏิบัติร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชามากกว่านี้ไม่งั้นการประชุมก็จะดำเนินการแบบนี้ในทางการทหารระดับแม่ทัพเห็นไหมครับเขาไม่มีการประชุมเลย นะครับเขากดดันให้กัมพูชาทหารกัมพูชาปฏิบัติตามมติที่ประชุมแต่ในระดับการเมืองกลับไปเร่งการประชุมเหมือนเราไปเดินตามเกมกัมพูชาโดยกัมพูชาใช้เวทีการประชุมเพื่อทวงเวลาในการปฏิบัติงานของทหารมากกว่า
ยกตัวอย่างได้ไหมครับที่ว่ามากกว่านี้นี่คือต้องทำยังไงบ้าง
ผมว่ารัฐบาลไทยโดยเฉพาะตอนนี้ยุคนี้คุณอนุทินเนี่ย ยังไม่เคยประนามหรือประท้วงกัมพูชาอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งประนามเรื่องของการยิงปืนใหญ่ใส่บริเวณพลเรือนปั๊มน้ำมันหรือโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชารับผิดชอบเรายังไม่เห็นปฏิกิริยาในการปฏิบัติการทางการทูตเชิงรุกของรัฐบาลไทยเลยนะครับ
แล้วเรามองว่าคุณอนุทินต้องทำยังไงบ้างคะ
ผมว่านี่แหละฮะตามข้อเสนอก็คือว่าหนึ่งกดดันให้กัมพูชารับผิดชอบประชาชนบริเวณ พื้นที่บ้านหนองจานและพื้นที่หนองยาแก้วของกัมพูชาเองนะครับ เราไม่ควรไปปฏิบัติการประชาชนทะเลาะกับประชาชนไม่ใช่ว่าประชาชนชาวกัมพูชากับประชาชนชาวไทยต้องไปทะเลาะกันแต่เราควรเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเนี่ยรับผิดชอบประชาชนกัมพูชานะครับด้วยการนำประชาชนของชาวกัมพูชาจากบริเวณบ้านหนองจานถอยไปยังพื้นที่ประเทศของตัวเองไม่งั้นเราก็จะเดินตามเกมของนายกฮุนมาเนตก็คือให้ปล่อยให้ประชาชนหรือทหารในคราบของประชาชนในคราบพลเรือนเนี่ยมาทะเลาะกับทางการไทยมันจะกลายเป็นสงครามประชาชนมันควรเรียกร้องเป็นความรับผิดชอบ ของรัฐและรัฐ